นี่เลย
พร้อม
มีไฟที่ล้อนะคะ ล้อหน้าจะเป็นไฟสีแดง ล้อหลังจะเป็นไฟสีน้ำเงิน
สวัสดีสวีดัสครับวันนี้มาพบกับพี่ดีในช่องมานะ แฟมิลี่ วันนี้
สวัสดีนะคะทุกคน
วัน
<laughs> วันนี้มาพบกับแม่พลอยและพี่ทีในช่องมานะ
นี้
แฟมิลี่ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
มารีวิวรถบังคับกระป๋อง
ซึ่งเป็นรถบังคับกระป๋องในตำนานนะคะทุกคน
มีตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
ไหนโชว์รถป๋องหน่อยดิ โชว์รถป๋องหน่อย
ทารารารา
นี่เลยรถรถกระป๋องในตำนานนะคะ มีทั้งหมดกี่สีเอ่ย
แปดสี
ไหนโชว์สีทั้งด้านหลังสิ นี่นะคะมีแปดสีให้สะสมเลยสำหรับคนที่ชอบสะสมรถของเล่นนะคะ สามารถซื้อมาสะสมได้เลยนะ
อ้าหลุด
นี่พิธีได้เป็นสีแดงมาเบอร์ยี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะ ข้างในนี้ก็จะเป็นตัวรถ ตัวรถเนี่ยจะอยู่ในในในกระป๋องเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
รีโมท
รีโมทนะคะ
แล้วพี่ทีลืมบอกอย่างหนึ่งล้อมันมีไฟด้วย
แล้ว บอกว่า ใช่ที่สำคัญแม่กำลังจะพูดเลยว่าเขามีป้ายติดมาว่าล้อมีไฟนะ นี่เลยด้านใน คือสวยหรูมากพี่ที
เหมือนรถแพง
เหมือนรถแพงเลยรถเหมือนรถเฟอร์รี่เลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปใส่ถ่านก่อนดีกว่านะคะ ถ่านที่แม่กับพี่ทีใช้วันนี้ก็จะเป็นถ่านพานาโซนิกนะคะ
เพราะมันดี
เพราะว่าอะไรใช้ถ่านพานาโซนิก
เพราะมันดี
เพราะว่ามันดีนั่นเองนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวรีโมทก่อนนะคะ รีโมทนี่จะใส่ถ่านทั้งหมด
สองก้อน
สองก้อนนะคะ นี่เลยใส่สองก้อนนะคะยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวพี่ทีก็เคยพี่ทีก็เคยมีแบบนี้
เดี๋ยว แล้วไปไหนหมด
พัง
พังหมดนะคะ
ที่เป็นรถบังคับสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ทีสุดยอดเลยอะปึ๊บ นี่เลย ให้ดูตัวรถก่อน ตัวรถเท่มาก นี่เลย ข้างล่างก็จะเก็บเสาอากาศไว้นะคะ
อ๋อเสาอากาศนี่เอง
มาพี่ทีเอาตัวรถออกมาเลย
ก็นี่ไงตัวรถงงเอาตัวรถ
ไม่ใช่ เอาออกมาจากฐานเลย เอาออกมาจากฐานเลย รถกับฐานนะคะ เขาจะมี
ตัวหมุน
มีตัวหมุนล็อกมานะคะ ให้บีบใต้ฐานรถอย่างนี้นะคะ
เตรง
แล้วก็จะ
เปิดการใช้รถ
เอา รถออกมาได้ เดี๋ยวเรามาดูฐานตัวรถนะคะ ว่าใส่กี่ก้อน วิธีแกะที่เปิดฝาฐานออกนะคะ ก็คือดันมาข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ปึ๊บอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เอาออกได้เลย ดูซิใส่ทั้งหมดกี่ก้อน
อืมสาม
ใส่ทั้งหมดสามก้อนนะคะ ฐานรีโมทใส่สอง ฐานรถใส่สาม แปลพิธีเดี๋ยวเราใส่ฐานกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะคะเราใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ดี พร้อมวิ่งหรือยังคะ นี่เลย
พร้อม
มีไฟที่ล้อนะคะ ล้อหน้าจะเป็นไฟสีแดง ล้อหลังจะเป็นไฟสีน้ำเงิน ไปลงสนามวิ่งกันเลยดีกว่า
พี่ทีไม่เคยบังคับ
อันนี้เป็นทาง
พี่ทีไม่เคยบังคับ
อันนี้เป็นทางตรงนะคะ ต้องคอยบังคับซ้ายขวาให้ด้วย โห ไปไกลมากเลยพี่ที เกือบสุดสนามเลยอะ เกือบสุดสนามเลย เลี้ยวกลับมา
แล้วเราลองไปหลังสนาม
เลี้ยวมาแล้วนะคะ ตอนนี้เลี้ยวกลับมาแล้วนะคะ
เราลองไปหลังสนาม
ต้องคอยบังคับซ้ายขวาให้เขาด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ
ต้องคุมกันเร็วมันแล้วมันแม่ไม่ปรับอ่ะปรับระดับ
ถอยหลังมา
แม่เราจะถึงจุดหมายเมื่อไหร่ล่ะถ้าถอยอะอย่างนี้
วนวนโชว์วนโชว์
หนูดิฟโชว์ไม่ล่ะหนูดิฟเป็นดิฟเป็น เดี๋ยวหยุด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 
หลังจากที่เราได้ทดสอบเล่นไป ในช่วงเวลาหนึ่งตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนมากแล้วนะคะ สำหรับรถบังคับป่องตัวนี้นะคะ ถือว่าวิ่งเร็วได้
ดี
ดีเลยแหละเนาะ คล่องแคล่วปราดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวมากนะคะ สำหรับใครที่ อยากติดตามชมพิธีรีวิวคลิปของเล่นอีกก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ให้ชอบมานะ แฟมิลี่ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วย
สำหรับวันนี้แม่พลอยและพิธีต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะ เอา เอานิ้วออก เอานิ้วออก
ตัวนี้ถือว่าวิ่งไกลได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ วิ่งไกลได้ได้น้องพิธีเนาะ เพราะว่าเกือบสุดสนามเลย
แข่งกับพี่ไหมล่ะพี่ยังเร็วกว่าเลย มาแข่งกันไหมล่ะ